สวัสดีครับมื้อนี้พามาชมเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับ เจแท้ไม่รู้นะครับ เจแท้ไม่รู้ เอามาให้รับชมเพื่อความบันเทิงครับ อยู่ข้างๆนี่ก็จะมีอักขระเลขยันต์นะครับ ส่วนข้างๆนี้ ข้างๆตัวนี้ก็จะมียันต์นะครับ มียันต์ฝั่งนี้ก็มีครับฝั่งนี้ก็มีอักขระเลขยันต์เห็นเป็นเส้นนะครับ เป็นเส้นอักขระเลขยันต์ส่วนด้านหลังก็จะเป็นหลังเรียบครับหลังเรียบ หลังเรียบนี่ก็จะมีอักขระยันต์อยู่ครับ อักขระเลขยันต์ส่องบ่ชัดนะครับส่องไม่ค่อยชัดก็จะมีอักขระเลขยันต์เต็มนะครับตั้งหลังห่วงเชื่อมครับห่วงเชื่อม ส่วนเจแท้ไม่รู้นะครับ เอามาให้รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับเพื่อทุกคนมีอยู่บ้านนะครับ มีอยู่บ้านก็จะได้รู้ว่าพระแบบนี้เป็นของหลวงพ่ออะไรประมาณนี้นะครับพอมามีชื่อหลวงพ่อครับมีแต่รูปหลวงพ่อแล้วก็อักขระยันต์นะครับบ่มีชื่อให้มารับชมเพื่อความบันเทิงครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับ ที่แวะเข้ามารับชมรับชมเพื่อความบันเทิงนะครับมาชมบันเทิงบันเทิงบันเทิงขอบเหรียญหน้าตาก็สิประมาณนี้เนาะนะครับ ขอบคุณเด้อครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ